วิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้และทบทวนกันในเรื่องของอาณาจักรสุโขทัยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนบอกประวัติความเป็นมาของอาณาจักรสุโขทัยได้ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ วันนี้ครูมีคลิปวิดีโอดีๆ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้มาทบทวนเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
น้องเคยสงสัยไหมครับว่าชนชาวไทยของเราเนี่ยมาจากไหน เกิดขึ้นได้ยังไง บรรพบุรุษของเราเป็นใครมาจากไหน มีภาพยนตร์ย้อนประวัติศาสตร์มากมายให้เราได้ดูครับ แต่ทำไมก็ยังงงว่าคืออะไร วันนี้เราจะมาถึงบางอ้อไปด้วยกันเลยนะครับ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนชาติไทย หลายคนทราบเพียงว่าเรามีจุดเริ่มต้นในสมัยอาณาจักรกรุงสุโขทัยหรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด แต่จริงๆ ความเป็นมาของชนชาวไทยมีมานานกว่านั้นอีกนะครับ ประวัติศาสตร์ไทยก่อนอาณาจักรสุโขทัยถูกค้นพบจากนักโบราณคดีหลายกลุ่ม ที่มีการขุดพบเครื่องมือหินกระเทาะ ที่เป็นหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์โบราณ ที่ย้อนอายุได้ไกลถึง ห้าแสน ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันเวลาผ่านไปคนโบราณเริ่มมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการหาของป่า ล่าสัตว์ มาเป็นการทำเกษตรกรรม ชุมชนที่มีก็ขยายตัวใหญ่ขึ้น กลายเป็นเมืองเป็นอาณาจักรตามมา จากบันทึกทางราชการของจีน และบันทึกของพระภิกษุจีน ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบสอง บ่งชี้ว่าในขณะนั้นมีอาณาจักรก่อตั้งขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรทวารวดี เจละ ละโว ฟูนัน ขอม หรือแม้แต่ทางตอนใต้ก็มีอาณาจักรลังกาวีด้วยนะ ว่ากันว่าที่มาของชนชาวไทยมีหลายความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการอพยพมาจากทางตอนใต้ของจีนบ้าง มาจากคาบสมุทรมาลายูบ้าง หรือแม้กระทั่งเชื่อว่าถิ่นที่อยู่ในปัจจุบันของชาวไทย เป็นถิ่นนี้อยู่แต่เดิมแล้ว เพียงแค่มีชนชาวไทยหลากหลายเชื้อชาติที่อยู่ปะปนกัน โดยรับเอาวัฒนธรรมมากมายมาดัดแปลง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตนมาจนถึงปัจจุบันครับ พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง ทั้งสองพระองค์มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้อง ร่วมกันสู้รบจนชนะขอม แล้วประกาศอิสรภาพจากการเป็นเมืองขึ้นของขอม ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แล้วสถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้น เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย มีพระนามใหม่ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต โดยมีกรุงสุโขทัยใกล้ลุ่มแม่น้ำยมน่านเป็นราชธานี เมื่อครั้งจะสถาปนาพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็ปฏิเสธการขึ้นครองราชย์ อันเนื่องมาจากพระองค์มีเครือญาติเป็นกษัตริย์กัมพูชา ในช่วงของการปกครองของพ่อขุนศรีอินทราทิต พระองค์ทรงดูแลราชอาณาจักรและบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี ต่อมาในสมัยของพระยาลิไทย หรือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระองค์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงศาสนามากที่สุด เนื่องจากสมัยนั้นมีการสร้างวัดต่างๆมากมาย รวมทั้งยังมีการนำคณะสงฆ์ออกเผยแผ่ศาสนา เพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น และพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระของสุโขทัย คือพระมหาธรรมราชาที่สี่ หรือบรมปาลครับ กรุงสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก คือพระมหากษัตริย์เป็นเสมือนพ่อที่คอยดูแล ให้ความเป็นธรรม และคอยสั่งสอนประชาชน สมัยนั้นแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่เขต คือเมืองหลวงได้แก่เมืองสุโขทัย เป็นที่ประทับของกษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางในการบริหารบ้านเมือง เมืองลูกหลวงหรือหัวเมืองชั้นใน เป็นเมืองที่กษัตริย์จะทรงแต่งตั้งพระโอรส หรือพระบรมวงศานุวงศ์ไปปกครอง เมืองพระยามหานคร หรือหัวเมืองชั้นนอก อยู่ไกลจากเมืองหลวง มีข้าราชการผู้ใหญ่ปกครอง และเมืองประเทศราชจะอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงกว่าหัวเมืองชั้นนอกมาก โดยมากยึดครองได้จากการรบในสงคราม เป็นเมืองที่ต้องส่งเครื่องบรรณาการเข้าเมืองหลวงทุกๆสามปี ในสมัยนั้นประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่มีบางส่วนที่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ กรุงสุโขทัยมีความสัมพันธ์กับมอญฉันเครือญาติ มีความสัมพันธ์กับจีนด้านการค้า และมีความสัมพันธ์กับศรีลังกาด้านพระพุทธศาสนาครับ ก่อนการล่มสลายของอาณาจักรกรุงสุโขทัย อาณาจักรได้ถูกแบ่งส่วนออกเป็นหลายๆส่วน โดยเฉพาะส่วนของอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรล้านนา จนในที่สุด อาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมศูนย์เข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา แห่งอาณาจักรอยุธยาครับ และตรงนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ เพราะพี่จุฬาเน้นให้ออกสอบบ่อย ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้กรุงสุโขทัยเสื่อมอำนาจ เกิดจากความแตกแยกภายใน ทั้งการแย่งชิงราชสมบัติ เมืองหลวงไม่สามารถควบคุมหัวเมืองต่างๆได้ เพราะแต่ละหัวเมืองพยายามแยกตัวเป็นอิสระ รวมทั้งหัวเมืองบางส่วน ย้ายไปร่วมกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ทำให้กรุงศรีอยุธยามีอำนาจมากขึ้นครับ
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆค่ะ